มนุษย์ได้เริ่มทำการสำรวจถ้ำมาเป็นเวลานานในยุคก่อนประวัติศาสตร์การสำรวจถ้ำนั้นอาจจะมีจุดประสงค์ของการใช้เป็นที่อยู่อาศัย ฝังศพ หรือสถานที่ทางความเชื่อ แต่ในปัจจุบันนี้ส่วนหนึ่งของการสำรวจถ้ำก็ทำให้ได้เรียนรู้ถึงรายละเอียดของสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในอดีต โดยเฉพาะในการสำรวจถ้ำใต้ดิน จึงทำให้ถ้ำใต้ดินทั่วโลกได้รับการอนุรักษ์ไว้มากมาย และในวันนี้ Abdulthaitube จะขอพาไปพบกับถ้ำใต้ดินลึกลับที่มีชื่อเสียงใน 10 ถ้ำใต้ดินลึกลับและมหัศจรรย์จากทั่วโลกไปชมกันครับ 1. Eisriesenwelt Ice Cave Eisriesenwelt Ice Cave ชื่อของถ้ำแห่งนี้แปลว่า World of the Ice Giant หรือโลกของน้ำแข็งยักษ์ ถ้ำนี้ถูกจัดว่าเป็นถ้ำน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความยาวรวมกว่า 42 กิโลเมตร ที่ลัดเลาะไปตามใต้ภูเขาฮอกโคเกลในประเทศออสเตรีย ถ้ำได้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานกว่า 100 ล้านปี จากการกัดกร่อนของน้ำเข้าไปในภูเขา โดยปฏิกิริยาทางเคมีทำให้รอยร้าวขยายเป็นถ้ำขนาดใหญ่ การก่อตัวของน้ำแข็งในถ้ำเกิดจากการละลายของหิมะที่ไหลลงเข้าสู่ถ้ำและได้กลายเป็นน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว ในปี 1879 นักธรรมชาติวิทยาแอนตัน พอเซลเป็นผู้ค้นพบถ้ำแห่งนี้อย่างเป็นทางการ เขาได้นำผลงานการค้นพบและการสำรวจของเขาตีพิมพ์ในนิตยสาร Mountaineering จึงทำให้คนทั่วโลกรู้จักถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้ 2. Reed Flute Cave Reed Flute Cave หรือถ้ำขลุ่ยอ้อที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นวังแห่งศิลปะธรรมชาติตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองกุ้ยหลินทางตอนใต้ของประเทศจีน ด้านหน้าถ้ำมีต้นอ้อที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก และในอดีตจะนิยมเอาต้นอ้อมาทำขลุ่ยจึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำแห่งนี้ ภายในมีภาพเขียนสีโบราณตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง และความงามของหินงอกหินย้อยตลอดทาง ถ้ำมีความกว้างประมาณ 200 เมตรซึ่งเกิดจากธรรมชาติที่ก่อตัวจากการสะสมความชื้นในหินและน้ำแข็งในหิมะละลายตัวมาสะสมในดินจนกลายเป็นธารน้ำใต้ดิน เมื่อเวลาผ่านไปจึงขยายตัวกลายเป็นถ้ำซึ่งมีระยะเวลาผ่านมากว่า 1,200 ปีแล้ว 3. Cave of the Crystal Cave of the Crystal หรือถ้ำคริสตัลยักษ์อยู่ที่เมืองไนกาทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโกถ้ำนี้อยู่ลึกลงไปใต้ดินในชั้นหินปูนกว่า 300 เมตร พื้นและผนังภายในถ้ำเต็มไปด้วยผลึกแร่ยิปซัมที่ก่อตัวเป็นแท่งยื่นออกมา ผลึกแร่ที่ใหญ่ที่สุดมีความยาวถึง 12 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 4 เมตร และมีน้ำหนักถึง 55 ตัน ถ้ำยังมีอุณหภูมิที่สูงในระดับเฉลี่ยที่ประมาณ 50-58 องศาเซลเซียส ซึ่งเสี่ยงที่มนุษย์จะเกิดสภาวะขาดอากาศ การเข้าถึงถ้ำแห่งนี้จึงต้องสวมใส่ชุดเฉพาะของนักสำรวจไม่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือบุคคลทั่วไป 4. ปรูเวโตปรินเซซา Underground River ปรูเวโตปรินเซซา Underground River หรือแม่น้ำใต้ดินปูเวโตปรินเซซาเป็นอุทยานแห่งชาติของประเทศฟิลิปปินส์อยู่บริเวณทิวเขาเซนต์พอลทางตอนเหนือของเกาะปาลาวันถ้ำนี้ถูกจัดว่าเป็นถ้ำที่มีแม่น้ำใต้ดินที่ยาวที่สุดในโลกมีความยาวประมาณ 8.2 กิโลเมตรแม่น้ำได้ลอดผ่านถ้ำหินปูนที่มีอายุมานานกว่า 20 ล้านปีก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ภายในถ้ำจะประกอบไปด้วยหินงอกหินย้อยมากมายการเดินทางมาสู่ถ้ำต้องเดินผ่านเส้นทางธรรมชาติที่เป็นป่าดิบชื้นการเข้าชมในถ้ำต้องใช้วิธีการล่องเรือพายเข้าไปและใช้ไฟฉายส่องเพราะภายในถ้ำไม่มีการติดตั้งไฟอย่างถาวรและจะสามารถเข้าชมได้เพียง 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นส่วนที่เหลือจะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมด้วยเหตุผลของการอนุรักษ์ 5. Waitomo Glowworm Cave Waitomo Glowworm Cave หรือถ้ำหนอนเรืองแสงอยู่ในเกาะเหนือทางตอนใต้ของเมืองไวกาโตประเทศนิวซีแลนด์ถ้ำนี้ได้รับการสำรวจเป็นครั้งแรกในปี 1887 เมื่อนักสำรวจเข้าไปภายในถ้ำก็ได้พบกับความแปลกของแสงประกายไปทั่วทั้งถ้ำซึ่งเป็นแสงที่มาจากหนอนเรืองแสงที่ผู้คนเรียก หนอนเรืองแสงอาศัยอยู่รวมกันหลายพันตัวภายในถ้ำแต่ข้อเท็จจริงของต้นกำเนิดแสงที่พบนั้นก็คือตัวอ่อนของแมลงที่มีลักษณะคล้ายกับยุงมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าอารักโนคัมปะลูมิโนซาเมื่อตัวอ่อนที่กำลังจะลอกคราบก็จะเกิดการเรืองแสงขึ้นจะพบได้ตามถ้ำหรืออุโมงค์ทั่วไปที่มีความชื้นในนิวซีแลนด์ 6. Majlis al Jinn Majlis al Jinn เป็นถ้ำดินขนาดใหญ่ในประเทศโอมานได้ค้นพบทางเข้าในปี 1983 โดยชาวอเมริกัน W. Don Davison และเข้าสำรวจถ้ำในอีก 2 ปีต่อมาถ้ำนี้เป็นหนึ่งใน 5 ทางเข้าถ้ำตามแนวที่ราบสูงเซลมาและเป็นที่เดียวที่ไม่มีทางออกทางพื้นราบการเข้าไปในถ้ำต้องโรยตัวมาจากทางเข้าด้านบนซึ่งเกิดจากการพังทลายของหินปูนภายในนั้นแบ่งเป็น2ห้องซึ่งห้องที่ใหญ่ที่สุดมีขนาดประมาณ310 เมตรยาว 225 เมตรมีเพดานโดมที่สูง 120 เมตรและส่วนที่ลึกของถ้ำอยู่ที่ 178 เมตร 7. ถ้ำ Skocjan ถ้ำ Skocjan อยู่ในแคว้นคลาสประเทศสโลวีเนียเป็นหนึ่งในสถานที่สำหรับการศึกษาปรากฏการณ์คลาสที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกถ้ำนี้มีลักษณะเป็นหินปูนที่ถูกน้ำกัดกร่อนเนื้อหินออกไปจนมีลักษณะพื้นผิวที่ไม่เรียบหรือเต็มไปด้วยหลุมบ่อโครงสร้างถ้ำโดยรวมนั้นเกิดขึ้นจากการเป็นหลุมธรรมชาติที่ถล่มลงไปเมื่อในอดีตภายในถ้ำมีทางเดินใต้ดินที่มีระยะทางยาวประมาณ6 กิโลเมตรมีความลึกมากกว่า200 เมตรและยังประกอบไปด้วยน้ำตกใต้ดินสะพานข้ามหุบเขาใต้ดินและโถงถ้ำที่สูงที่สุดในยุโรป 8. ถ้ำคาวชแบด ถ้ำคาวชแบดเป็นอุทยานแห่งชาติในประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ใกล้กับเมืองคาวชแบดในรัฐนิวเม็กซิโก ถ้ำนี้อยู่ภายในเทือกเขากัวดาลูพีซึ่งเป็นที่อยู่ของค้างคาวฝูงใหญ่ที่สุดในโลก ภายในถ้ำเป็นเส้นทางที่สลับซับซ้อน เชื่อมต่อกันเป็นระยะทางยาวกว่า 37 กิโลเมตร ส่วนที่อยู่ลึกที่สุดของถ้ำนั้นมีความลึกกว่า 309 เมตร และมีเนื้อที่โดยรวมประมาณ 189.25 ตารางกิโลเมตร ภายในถ้ำยังประกอบไปด้วยห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า The Big Room หินงอกหินย้อยตามทาง ทะเลสาบใต้ดิน และน้ำจืดสะอาด 9. ถ้ำใจด้า ถ้ำใจด้าอยู่ทางทิศเหนือของเมืองเบรุต เมืองหลวงของประเทศเลบานอน เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่ถูกค้นพบในปี 1836 ถ้ำนี้มีความยาวกว่า 9 กิโลเมตร และมีจุดที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำใต้ดิน ในถ้ำมีหินงอกหินย้อยที่หลากหลายทั้งรูปทรงและสีสัน รวมถึงมีหินงอกขนาดใหญ่ที่มีความสูงกว่า 8.2 เมตร ถ้ำยังถูกแบ่งเป็น2ส่วนคือด้านบนและใต้ดิน ซึ่งถ้ำใต้ดินจะต้องใช้เรือในการเข้าชมเท่านั้น ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมถ้ำนี้ประมาณ 300,000 คน 10. ถ้ำมูลู ถ้ำมูลูอยู่ในอุทยานแห่งชาติกุนุงมูลู ในเกาะบอร์เนียว และเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำของมาเลเซีย อุทยานได้ครอบคลุมพื้นที่ถ้ำและหินปูนทั้งหมดที่อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของป่าฝน ภายในถ้ำมีห้องโถงใต้ดินที่ชื่อซาราวักแชมเบอร์ มีขนาดกว้างด้านหนึ่ง700 เมตร อีกด้าน 396 เมตร และสูงกว่า 70 เมตร ถือว่าเป็นห้องถ้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งว่ากันว่าที่นี่นั้นสามารถจอดเครื่องบินโบอิ้ง 747 ได้หลายลำเลยทีเดียว